สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ เมนูข้าวเที่ยงของพี่ต้นไม้วันนี้ก็จะเป็นสลัดไก่นะคะ พี่ต้นไม้ชอบทานสลัดมากเลย สลัดเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ โอ้ กำลังจะหาน้ำซอส โอเค เราก็มาเริ่มทานกันเลยนะคะ หลังจากวันหยุดหลายวัน ก็วันนี้ก็เริ่มทำงานวันแรก เลิกงานก็มาทานข้าว ปกติแล้วพี่ต้นไม้จะทานข้าววันละมื้อนะคะ ก็เป็นเนื้อไก่ เมนูประหยัดอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมปัง ตอนเช้าพี่ต้นไม้ก็จะทานอาหารเช้าแล้วก็ เลิกงานก็ จะทาน อาหารเที่ยงมื้อเดียว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมพี่ต้นไม้จะทานเผื่อนะคะ